สวัสดีครับทุกคน เฮ้ยพี่ไม้ มาก เบื่อมาก สวัสดีครับทุกคน เฮ้ย <laughs> มีคนบอกอยากดูละครแล้วเมื่อไหร่จะได้ออน เมื่อไหร่จะได้ถ่ายดีกว่า ผมว่าถ้า มีแนวโน้มว่าจะได้ถ่ายก็น่าจะมีแนวโน้มว่าจะได้ออนเนาะ ตอนนี้ก็ อยู่บ้านอ่านบทไปก่อน นี่ ช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา โน หลายอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้ว ก็ อยู่บ้านเป็นหลัก แต่ก็มีกิจกรรมใหม่หลายอย่าง เช่น ปลูกต้นไม้ แล้วก็ขับรถไป ดูท้องนาบ้างอะไรบ้าง แต่ก็เซฟตัวเองอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่ไปในที่ที่คนเยอะ จะไปก็คือที่เดียวก็คือ ไปซื้อของเข้ามาตุน ตอนนี้เริ่มหัดทำอาหารกินเองแล้ว ถามว่าอร่อยไหม ก็ก้ำกลืนฝืนทน <laughs> แล้วก็ จัดบ้านใหม่แทบทุกวัน ปลูกต้นไม้หลายกระถาง แล้วก็ตายไปแล้วหลายกระถาง ปลูกผักว่าจะได้กิน ไม่ได้กินตายซะก่อนผัก ก็เดี๋ยวต้องหาทางปลูกจนกว่าจะได้ <laughs> มีคนบอกดำน้ำดูปะการังด้วย <laughs> อยากจะไปใจจะขาด โอเค ไม่มีอะไรครับ เข้ามาทักทาย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลมีเดียเท่าไหร่ วันนี้ แป๊บนึงนะมีคนถามว่าทำไมปลาหมึกถึงไว้หนวดคะ <laughs> คืออะไรวะ โอเค ข้าม <coughs> ช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็จะ เนี่ยแหละครับ วนเวียนอยู่กับ การปลูกต้นไม้ แยกเสื้อผ้า จัด บริจาคเสื้อผ้า แยกหนังสือ บริจาคหนังสือ กวาดบ้านถูบ้าน โอเค ไม่มีอะไรครับ just say hi เฉยๆ ไปละ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพครับทุกคนครับ มีคนขอคำคมหน่อย คัตเตอร์